ตะลุยกินเที่ยวไต้หวัน Ep สาม เช้านี้นะคะแพรนั่งรถไฟมาลงที่สถานีซีเหมินแวะมาหามื้อเช้ากินที่นี่ก่อน ซึ่งร้านแรกที่เรามาจัดนะคะ เป็นโรตีต้นหอมค่ะ แพรสั่งเพิ่มไข่กับเบคอนด้วย ซึ่งโรตีต้นหอมนะคะ ที่เนี่ยเขาจะมักนิยมทานกันเป็นอาหารเช้าค่ะ ชอบลีลาการตบโรตีมาก ซึ่งพอทอดทุกอย่างเสร็จนะคะ เขาก็จะทาซอสที่เป็นซอสแบบรสชาติเผ็ดๆให้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะโรยพวกพริกไทยให้แล้วก็ใส่ห่อกระดาษให้เรานะคะ ซึ่งตอนเช้าเรายังไม่ได้กินอะไรค่ะ พอไปยืนดูเขาทำบอกตรงว่าหิวมาก และพอได้กินนะแป้งมันนุ่มมาก ส่วนข้างในก็จะเป็นไส้ไข่กับเบคอนนะคะ และพอกินเสร็จนะคะ เราก็เดินตรงมายาวๆแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ จะเจอร้านน้ำเต้าหู้ยงเหอเป็นสาขาซีเหมินนะคะ พอมาถึงนะคะ ก็ไปหาโต๊ะก่อนจากนั้นจดออเดอร์จ่ายตังค่ะ เสร็จแล้วก็รอรับอาหารที่โต๊ะได้เลย โดยพวกน้ำจิ้มต่างๆกับขิงนะคะ ต้องไปตักเองค่ะ เมนูแรกที่แพรจัดจะเป็นเซียวหลงเป้า แนะนำให้เอามากินคู่กับน้ำจิ้มแล้วก็ใส่ขิงแบบนี้เลยนะคะ ตอนกินก็ระวังลวกปากกันด้วยนะคะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นข้าวปั้นไต้หวันค่ะ ข้างในเป็นไส้ไก่ทอด หมูหยองแล้วก็ไข่ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นไข่ม้วนสอดไส้เบคอนค่ะ ส่วนมันโถไส้ไข่กับเบอร์เกอร์เนื้อก็อร่อย และที่เด็ดอีกอย่างนะคะ จะเป็นน้ำเต้าหู้ของเขาค่ะ แนะนำให้กินคู่กับปาท่องโก๋ จะเอาไปจุ่มแบบนี้หรือจะฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆนะคะ เราจะชอบฉีกใส่ลงไปแบบนี้มากกว่า ให้ปาท่องโก๋อุ้มกับน้ำเต้าหู้ เสร็จแล้วค่อยดูดน้ำเต้าหู้ตามทีหลังค่ะ และพอกินเสร็จนะคะ เราก็กลับมานั่งรถไฟต่อ เปลี่ยนเป็นสายสีเขียว นั่งลงไปที่เจียงไคเชกค่ะ ออกทางออกห้านะคะ โดยช่วงที่แพรมานะคะ โชคดีมากว่ายังมีซากุระเหลืออยู่ค่ะ มีทั้งสีเข้มสีอ่อนเลย สามารถเดินไปถ่ายรูปแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าใครแรงเหลือเยอะๆนะคะ จะเดินขึ้นไปที่หอท่านเจียงก็ได้ค่ะ แล้วก็ชมวิวจากด้านบนสวยดีนะคะ แล้วพอเดินออกมาจากหอท่านเจียงทางฝั่งขวามือที่หอสองนะคะ จะมีร้านของกินด้วยค่ะ จริงๆมันมีหลายร้านเลย แต่วันนี้แพรจัดเป็นวาฟเฟิลรูปสัตว์นะคะ โดยสั่งหนึ่งชุดนะคะ จะได้วาฟเฟิลทั้งหมดหกลายเลยค่ะ ออกมาเป็นชิ้นๆสวยงามแบบนี้น่ากินมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวแพรว่าแป้งรสชาติดีเลยค่ะ ข้างนอกกรอบข้างในมีความนุ่มหนึบ และนอกจากร้านนี้นะคะ จริงๆเขามีร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกในโลกด้วยค่ะ แต่คนมันเยอะเราเลยไม่ได้แวะนะคะ พอเดินเที่ยวถ่ายรูปเสร็จนะคะ แพรก็นั่งรถกลับไปที่สถานีซีเหมินค่ะ แล้วออกไปที่ทางออกสอง เราจะขึ้นรถบัสไปที่จิ๋วเฟินกัน โดยเรานะคะจะเดินขึ้นบันไดมาเราเดินตรงไปเรื่อยๆจนเจอป้ายรถบัส สังเกตเบอร์ เก้าหกห้า นะคะ ถ้าป้ายไหนไม่มีคือไม่ใช่นะคะทุกคน แล้วจากนั้นนะคะเราก็รอรถบัสที่มีหมายเลขดังกล่าวค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปแล้วแตะ Easy Card จากนั้นก็เลือกที่นั่งได้เลย โดยไปทางวันนี้นะคะ แพรจะไปที่จิ๋วเฟินค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ขาลงก็แตะ Easy Card อีกรอบนึงนะคะ พอมาถึงนะคะบรรยากาศสวยงามมีให้ชมวิวด้วย แต่วันนี้เราจะมาที่จิ๋วเฟิน Old Street ค่ะ ร้านแรกที่เราแวะนะคะ จะเป็นร้านทาโร่บอล ซึ่งร้านนี้ทาโร่บอลเขาชิ้นใหญ่มากเต็มปากเต็มคำสุดๆเลยค่ะ ซึ่งทาโร่บอลของเขานะคะ ก็จะมีใส่เครื่องต่างๆค่ะ มีทั้งพวกเต้าหู้ไข่มุกถั่วแดงนะคะ ส่วนน้ำราดก็จะมีทั้งซุปถั่วแดง น้ำขิงนะคะ มีให้เลือกหลายตัวเลย อย่างชามนี้นะคะจะเป็นทาโร่บอลใส่ไข่มุกค่ะ แล้วก็มีเนื้อเต้าหู้ เนื้อเต้าหู้เขานุ่มเด้ง ไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นเขียวเท่าไหร่ ซึ่งตอนที่กินนะคะจะได้กลิ่นหอมน้ำตาลทรายแดงค่ะ ส่วนชามนี้นะคะจะเป็นแบบซุปถั่วแดง ถ้าใครชอบถั่วแดงนุ่มๆหวานๆนะคะ แนะนำให้จัดเลยค่ะ และพอกินเสร็จนะคะ เราก็เดินมาเจอร้านชีส milk stick ค่ะ จริงๆ ตัวนี้จะคล้ายๆกับแป้งพายหรือ Danish เอาไปใส่ในพิมพ์นะคะ รสชาติเขาจะมีความกรอบ หอมเนย แล้วก็เค็มนิดๆ ซึ่งถ้าใครไม่ติดหวานนะคะ จะชอบแน่นอนค่ะ รสชาติจะกรอบๆมันๆ กินเพลินๆดี ถัดมานะคะ เป็นร้านอมยิ้มค่ะ ของร้านนี้จะมีทั้งอมยิ้มน้ำตาลแบบปกติ แล้วก็แบบรสผลไม้นะคะ วันนี้แพทจัดแบบอมยิ้มการ์ตูนมา น่ารักมากส่วนพวกสีๆนะคะ จะเป็นแบบรสผลไม้ แล้วพอกินหวานไปได้สักพักนะคะ แล้วก็มาหาอาหารคาวกินบ้างค่ะ มาเจอร้านซุปลูกชิ้นปลา ร้านนี้เขาจะมีพวกเมนูข้าวแล้วก็บะหมี่ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้านี้นะคะก็จะพูดภาษาไทยนิดหน่อยด้วยค่ะ คนขายน่ารัก friendly มากๆ วันนี้เราได้จัดมาลองหลายเมนูเลยค่ะ ซึ่งชามแรกนะคะ จะเป็นบะหมี่แห้งหน้าหมูพะโล้สับค่ะ มาแบบน้ำขลุกขลิกส่วนเส้นบะหมี่เขาเหนียวนุ่มดีนะคะ ชามนี้ชอบเลยค่ะ และชามถัดมานะคะ จะเป็นบะหมี่น้ำใส่ลูกชิ้นรวมค่ะ ตัวลูกชิ้นรวมเขาก็จะมีหลายแบบ มีทั้งลูกชิ้นปลาหมึก ผสมเนื้อปลาหมึกด้วย ส่วนชามต่อมาหลังจากที่ทานนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นลูกชิ้นหมูเห็ดหอมค่ะ ใส่เห็ดหอมมาแบบชิ้นๆ และที่ร้านเขาจะมีน้ำมันพริกด้วย ใส่ลงไปเพิ่มได้นะคะ และตัวเส้นบะหมี่นะคะ ก็เข้ากับน้ำซุปได้ดีเลย น้ำซุปรสชาติกลมกล่อมดี ส่วนนี้นะคะ เป็นลูกชิ้นปลายัดไส้หมู ส่วนข้าวหน้าหมูพะโล้สับก็ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ และอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะคะ จะเป็นไก่สับค่ะ ราดน้ำมันงา ซึ่งจานนี้นะคะเขาจะเสิร์ฟมาแบบเย็นๆค่ะ แต่เราต้องลองอร่อย แล้วพอกินเสร็จนะคะ เราก็เดินมาตามทางต่อเรื่อยๆค่ะ จนมาเจอร้านนี้ หน้าร้านเขาจะเหมือนร้านขายขนมเปี๊ยะนะคะ แต่ที่ป้ายเขาจะเขียนว่าพายค่ะ ก็จะมีไส้ต่างๆนะคะ รวมทั้งไส้เผือกโมจิด้วยของโปรดเราเลย ซึ่งที่หน้าร้านนะคะ จะมีทั้งแบบแบ่งเป็นชิ้นค่ะ แล้วก็แบบชิ้นใหญ่ แต่วันนี้แพทจัดเป็นพายไส้เผือกโมจิมา หน้าตามันเหมือนขนมเปี๊ยะเลยค่ะ จะมีความแบนกว่า แป้งมีความร่วนกว่านะคะ แล้วพอฉีกออกมานะคะ จะเจอไส้โมจิยืดแบบนี้ด้วยค่ะทุกคน และร้านต่อมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นร้านยอดฮิตของคนไทยเลยค่ะ ใครไปจิ๋วเฟินก็เห็นว่าจะไปแวะร้านนี้นะคะ เป็นไอศครีมถั่วม้วนของร้านอาจู โดยวิธีการทำนะคะ เขาจะเอาแป้งห่อถั่วตัดที่โรยและขูดออกมา เสร็จแล้วก็ใส่ไอติมรสถั่วกับสับปะรด โรยผักชี ม้วน เสร็จแล้วก็ตัดเป็นสองชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งส่วนตัวแพรว่ารวมๆมันก็ใช้ได้นะคะ แต่ไอติมอาจจะไม่ได้รสชาติหวานมันมากเท่าไหร่ แต่ถ้าไปเที่ยวก็ลองแวะทานกันได้นะคะ ถัดมาเป็นร้านโมจิ โดยเมนูของที่นี่นะคะ จะมีทั้งแบบราดบนน้ำแข็งใสค่ะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบโรยถั่วแล้วก็โรยงานะคะ ซึ่งจานแรกนะคะจะเป็นแบบโรยถั่วโรยงา ส่วนอันนี้เขาจะเอามาตัดเป็นชิ้นเล็ก เสร็จแล้วนะคะ ก็จะราดบนน้ำแข็งใสที่ราดน้ำข้นช่ำๆ แล้วจากนั้นค่ะก็จะโรยผงงากับผงถั่วลงไปข้างบน ซึ่งเมนูน้ำแข็งใสนะคะ ถ้าขาดนมข้นไปบอกตรงว่ามันแอบจืดไปเลยค่ะ ส่วนตัวโมจิที่โรยผงถั่วกับงานี่ก็แอบผิดหวังเหมือนกันค่ะ แป้งจืดเหมือนกัน เหมือนเอาแป้งข้าวเหนียวมาต้มเฉยๆ มันไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ แล้วพอกินเสร็จนะคะ แพรก็ได้ไปเจอร้านหอยย่างค่ะ ของร้านนี้เขาจะเป็นหอยย่างตัดเป็นชิ้นๆ โรยเครื่องปรุงกับราดซอสเผ็ดให้นะคะ นี่ก็เลยจัดมาลองหนึ่งถ้วยเลย ซึ่งเมนูนี้นะคะ พี่สาวเป็นคนชิม เขาบอกว่าอร่อยแต่ต้องคลายคายเปลือกหอยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็มาจัดไส้กรอกหมึกดำนะคะ ไส้กรอกจะเป็นสีดำๆแบบนี้เลย พอกัดเข้าไปนะคะ แอบรอนิดหน่อยค่ะ ข้างในจะผสมเนื้อหมึกด้วยค่ะหนึบๆดีค่ะทุกคน พอตัดไส้กรอกเสร็จนะคะ ร้านต่อมาเป็นร้านวุ้นผลไม้ เป็นวุ้นผลไม้แบบตัดนะคะ เสียดายร้านนี้วุ้นแพรว่ารสชาติดี แต่เขาไม่น่าไปคลุกกับแป้งเลยค่ะ มันทำให้เวลากินนะคะ แป้งมันเยอะเกินไปค่ะ ติดลิ้นแล้วรสชาติของผลไม้ก็ drop ลงไปด้วย ซึ่งแพรว่าถ้าไม่มีแป้งนะคะ มันต้องอร่อยกว่านี้แน่เลยค่ะและร้านต่อมานะคะ เป็นร้านขนมทาโร่บอลในซุปถั่วเขียวต้มน้ำตาล ซึ่งทาโร่บอลของร้านนี้นะคะ มีหลายสีดีค่ะ เขามีแบบดิบให้ไปต้มเองด้วยนะคะ ส่วนถั่วเขียวต้มน้ำตาลที่เขาเสิร์ฟมากับทาโร่บอลนะคะ ส่วนตัวว่าถั่วเขียวนิ่มดีเคี้ยวง่าย แล้วพอเดินมาจนเกือบสุดทางนะคะ แพรจะเลี้ยวขวาแล้วเดินลงไปค่ะ ข้างล่างก็จะมีพวกร้านน้ำชาอีกหลายร้านเลยนะคะ ซึ่งร้านดังๆที่คนไปเยอะๆนะคะ เราไม่ได้แวะค่ะเพราะไม่ค่อยชอบคนเยอะเท่าไหร่ นี่เลยเดินมาที่ร้านน้ำชาหลังถ้ำฝั่งตรงข้ามกันเลย ข้างในเขาจะเป็นถ้ำที่เคยใช้ขุดทองนะคะ พอเดินตรงเข้ามาก็จะเจอร้าน ส่วนอันนี้เป็นเมนูน้ำชา และนอกจากน้ำชานะคะ เขาจะมีอาหารด้วย วันนี้แพทย์จัดน้ำชามาหนึ่งเซตค่ะ ส่วนค่าบริการเขาจะคิดเป็นรายหัวด้วยนะคะ และพอสั่งเสร็จนะคะ ที่ร้านจะมีพนักงานมาสาธิตสอนการชงค่ะ แล้วพอกินเสร็จกาแรกกาต่อไปต้องเติมน้ำร้อนเองนะคะ ส่วนตัวน้ำชาหอมดีนะคะ ถ้าใครเป็นสายดื่มชาก็แวะมาลองกันได้ และที่ร้านนะคะ เขาจะมีบ๊วยให้ทานฟรีด้วยอาหารนะคะ รอบนี้เราสั่งมาแบบเบาๆ เป็นหมี่คลุกน้ำมันใบชาค่ะ ชามค่อนข้างใหญ่ให้มาค่อนข้างเยอะเลย ตัวเส้นบะหมี่จะนุ่มๆนะคะ มาแบบร้อนๆ หอมกลิ่นน้ำมันใบชา กินได้เพลินๆเลยค่ะ และน้องสาวนะคะ ก็เป็นคนรับจบชามนี้ค่ะ กินหมดเรียบ ส่วนขากลับนะคะ แพรก็นั่งรถบัสคันเดิมกลับค่ะ รถมีถึงสามทุ่มนะคะทุกคน ยังเหลืออีกหนึ่งตอนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ